Esse é o DJ Holanda, tá lançando a nova moda.
É o DJ Holanda, imã de piranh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 a.
Tá de lance maconha segurando, vai novinha safada relaxando, vai na pica safada sem vergonha, vai sentando na pica doida de maconha. Presta atenção que o bagulho é doidão, trava essa puta quicando safada, senta malvada, quica malvada.
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Clover Mobile ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์แนวทางในการจัดทีมไปลงดันอุปกรณ์ชั้น 15 ทั้ง 3 สีให้จบภายใน 30 วินาที ซึ่งทีมตรงนี้มันยังสามารถไปฟาร์มดันพรสวรรค์ระดับ 10 ได้ด้วยนะ เพราะว่าระดับความถึกของ monster เนี่ยมันพอๆกัน บางคนอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าแล้วเราจะทำไปทำไม เกมเขาก็มีระบบส่งทีมมีระบบ AFK ให้ คือต้องบอกอย่างนี้ครับ หลายๆคนยังไม่รู้ว่าหน่วยที่เราอยู่เนี่ยมันมี buff เพิ่มอัตรา drop อุปกรณ์ซึ่งมันจำกัดเวลานะครับ หมายความว่ายิ่งทีมเราใช้เวลาในการจบน้อยเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งดึงศักยภาพของ buff ตรงนี้มาใช้ให้คุ้มค่าได้มากยิ่งขึ้นครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันช่วยเปลี่ยนมิติการฟาร์มด้วย <laughs> อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวของผมเนี่ยบางทีผมก็รู้สึกว่า ฟาร์มครั้งหนึ่ง2-3 นาทีนี่มันน่าเบื่อจังเลย แต่ตั้งแต่มาลองฟาร์มแบบให้จบไวๆดูเนี่ยมันรู้สึกสนุกขึ้นนะครับเหมือนเล่นเกมสนุกขึ้น งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตัวละครที่ใช้ของที่ใส่แล้วก็การเรียง skill นั้นทำยังไงครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวละคร 3 ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็น Debuffer แล้วก็ Support นะครับ เพราะว่าทั้ง 3 ทีมเนี่ยผมจะยืนพื้นด้วยตัวละคร 3 ตัวนี้หมดเลย ก็จะมี Sally ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขึ้น LR ได้เนี่ยก็จะดีมาก เพราะว่าเมื่อ Passive เมื่อขึ้น LR นะครับ จะเพิ่มระดับของ buff ในท่า Special Skill ขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ปลดเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นเลเวล2แต่ถ้าปลดแล้วก็จะเป็นเลเวล3ซึ่งมันเพิ่มทั้งค่า Attack แล้วก็ Magic Attack นะครับ ส่วน skill เนี่ยผมไม่ได้อัพเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วสำหรับน้องแซลลี่ ส่วนการ์ดเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีการ์ดประจำตัวเนี่ยก็จะดีมากๆ เพราะว่า เมื่อเราใช้ท่า 2 นะครับ มันจะเพิ่มค่า Attack แล้วก็ Magic Attack ให้ตัวละครที่ค่า Attack รวมสูงที่สุดนะครับ อย่างละ 10%เป็นเวลา 2 turn ซึ่งถือว่า ก็ทำให้ตัวละครเราตีแรงขึ้นนะครับ มีโอกาสผ่านมากขึ้น ส่วน ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นน้องชาร์ลอต ตัวนี้นะครับ ทุก ID ต้องมีเพราะว่ามันเป็นตัวแจกฟรีต้นเกมนะครับ อันนี้ก็ควรจะอัพ skill ท่า 2 ให้ติดสัญลักษณ์ mark 100%นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าภาษาไทยเขียนว่ายังไง น่าจะชื่อว่า debuff ตีตราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้อัพเลยสักขั้นเนี่ย มันจะมีโอกาสติดสัญลักษณ์เนี้ยแค่ 50%ซึ่งเพื่อนๆควรจะทำให้มันติด 100%นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ตัวละครเราฆ่าศัตรูที่ติดสัญลักษณ์ mark ตายเนี่ย เราจะได้ extra turn ทันที ซึ่งมันจำเป็นมากๆสำหรับ wave 2 แต่ถ้าเกิดว่าไม่ติด mark เนี่ย มันก็ถือว่าทีมที่เราเอาไปใช้อะครับ มันไม่ performance มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะไม่ผ่าน ซึ่งเราก็ควรจะกำจัด factor ของการไม่ผ่านทิ้งไปนะครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยก็เป็นการ์ดประจำตัวครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม debuff ลดเกราะขึ้นอีกขั้นหนึ่งจากขั้น 2 เป็นขั้น 3 ส่วน LR ก็ควรปลดเหมือนกันครับ เพราะว่ามันจะทำให้สัญลักษณ์ mark เนี่ยลดเกราะเพิ่มอีก 20%หมายความว่าถ้าเพื่อนๆมีการ์ดประจำตัวแล้วปลด LR นะครับ จากเดิมเนี่ยมันจะเป็น debuff level 2 เปลี่ยนเป็น debuff level 3 ซึ่งมีค่า 60 แล้วติด mark ลดอีก 20 ก็รวมเป็น 80 ซึ่งถือว่าสูงมากๆครับ ต่อมาก็จะเป็นน้องหัวขาวน้องริวของเรานั่นเอง หลายๆคนพอได้ตัวนี้มาก็รู้สึกสิ้นหวัง เพราะว่า <laughs> ไม่รู้จะเอาน้องไปทำอะไร ก็เอามาใช้ฟาร์มแบบทีมผมก็ได้ครับ ถือว่าน้องเป็น debuffer ที่มีประโยชน์มากๆสำหรับการเพิ่ม damage เพราะว่าทั้งท่า 2 และท่า 3 เนี่ยเป็นการลดเกราะแล้วก็เพิ่ม damage หมดเลย แล้วมันเป็นการโจมตีหมู่ด้วย อย่างท่า2เนี่ยนะครับก็จะเป็นการลดเกราะศัตรูทั้งหมด 60%เป็นเวลา 2 turn แล้วมี cooldown แค่ 2 turn เอง หมายความว่าเราแทบจะใช้ได้เรื่อยๆเลยครับ มันดีมากๆนะครับ ส่วน ulti เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage ตรงนี้ก็จะเหมือนตัวชื่ออะไรนะ เหมือนโลตัส เป็นการเพิ่ม damage ที่ได้รับนะครับ 50%แล้วก็มีโอกาสติด stun ด้วย ส่วนการ์ดตรงนี้ไม่ซีเรียสครับ เพื่อนๆจะใส่การ์ดอะไรก็ได้ แต่ว่าพอดีผมมีการ์ดประจำตัวผมก็เลยเอามาใส่นะครับ อันนี้ก็จะมีโอกาส 60%ในการ ลดเกราะเพิ่มอีก 10%นะครับ เมื่อเราใช้ ulti หรือว่า Special Skill LR ไม่จำเป็นต้องปลดก็ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ท่า 1สำหรับน้องริวนะครับ ส่วนลำดับในการออกนะครับ 3 ตัวนี้ผมจะเรียงให้ ซาลี่กับริวเนี่ยไวกว่าชาร์ลอตก็คือในบรรดา 3 ตัวนี้ให้ชาร์ลอตช้าที่สุดเลยครับ หมายความว่าชาร์ลอตเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ของเพิ่ม speed หรือว่า set speed นะครับ เราใส่ Attack ก็ได้เพื่อเป็นการเสริม damage ให้ทีมนะครับเผื่อในกรณีที่แบบว่าdamage เพื่อนๆขาดอีกแค่นิดนึง ก็เอาชาร์ลอตไปเสริมได้นะครับ อาจจะช่วยได้เล็กน้อย ส่วนซาลี่นะครับ ซาลี่เนี่ยผมก็จะใส่ set speed ไป 1เซต มันก็จะได้ speed 5%แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนน้องริวเนี่ย มัน มี base speed ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ออกก่อนเนี่ยเพื่อนๆก็ควรจะใส่ set speed ที่ติดดาวให้เต็ม4ชิ้นไปเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูในฝั่งของตัว damage กันบ้างนะครับ อย่างตัว damage ที่ผมใช้เนี่ย ทุกตัวเนี่ยควรจะทำ critical rate ให้ 75 ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้ผมลอง test มาแล้วมันมีโอกาสที่จะไม่ติด cri อยู่ครับ ถึงแม้ว่าจะมี buff critical ของ Sally มาช่วย มันก็ยังมีโอกาสที่จะไม่ติด cri อยู่ เพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมว่าเกมนี้มันมี critical resist ด้วย ซึ่งเราไม่มีข้อมูลว่ามอนมันมีเท่าไหร่ เราต้องลอง test ดูเรื่อยๆครับว่าค่าถึงเมื่อไหร่ค่าถึงเท่าไหร่แล้วมันถึงจะติด cri สม่ำเสมอ ซึ่งจากที่ผมลอง test มาเนี่ยประมาณสัก 75 ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มที่จะติด cri 100%แล้วครับ ในส่วนของตัวฟาน่านะครับผมจะใช้ไปลงดันสีแดง ส่วนการ์ดที่ใช้เนี่ย ผมเคยลอง test กับการ์ดฟาน่าที่เพิ่ม all attack 18%นะครับ คู่กับ สมุดที่เพิ่ม damage 12%ปรากฏว่าสมุดมัน damage เสถียรกว่าแล้วก็แรงกว่านะครับ ส่วน skill เนี่ยจะอัพถึงแค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าของเพื่อนๆเนี่ยแน่นแค่ไหน แต่ก็อย่าลืมนะครับ critical rate สำคัญ ควรจะทำให้ 75 ขึ้นไป cri dam กับ magic attack ก็ อยู่ที่ของครับ บางคนอาจจะ cri dam ต่ำแล้ว magic attack สูง บางคน magic attack ต่ำแต่ cri dam สูง อย่างนี้ก็ต้องไปลอง test ดูครับ เซตที่ผมใช้สำหรับฟาน่านะครับ ก็จะมี เพิ่ม attack แบบติดดาว ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ อันที่มันไม่ติดดาว พอดีว่า ค่าสถานะรองมันโอเค ผมก็เลยเอามาใส่เฉยๆ ส่วน buff เพิ่ม critical เนี่ย เซตเพิ่ม critical เนี่ยผมใช้เป็นเซตแบบไม่ติดดาว เพราะว่าเลือดเราไม่ต่ำกว่า 70%อยู่แล้วครับ เราได้ค่า critical rate มาฟรีๆเนี่ย 10%สำหรับพรสวรรค์นะครับ พรสวรรค์ฟาน่า ที่จะแนะนำจริงๆเลยเนี่ยที่ต้องมีคือเพิ่ม damage 5%แล้วก็เพิ่ม critical damage 10%ตรงนี้เนี่ยผมลอง test มาแล้วว่ามันแรงกว่าการที่เพื่อนๆใช้ Magic Attack 7%นะครับ ก็ลอง test ดูก่อนครับว่าเราปลดแค่ 2 ช่องนี้แล้วมันไหวหรือเปล่า ถ้ามันไม่ไหวก็ค่อยเสริมช่องตรงกลางนะครับ อย่างอันเนี้ยผมใส่ค่า accuracy ก็คือค่าความแม่นยำ มันจะทำให้เมื่อเราโจมตีเนี่ยโอกาสติดบล็อกก็จะน้อยลงครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีนะครับก็คือตรงนี้เลย เพิ่มค่า accuracy 5%แล้วก็ค่าเจาะอีก 5%ตรงนี้เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใส่พรสวรรค์เพิ่ม SP นะครับ เพราะว่า SP เมื่อถึง wave ที่ 3 เนี่ย SP มันวนกลับมาใช้ ulti ได้ทันอยู่ครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Lich นะครับ เอาไว้ลงดันสีฟ้า ในส่วนของตัว Lich เนี่ย สมัยก่อนผมเคยเล่น meta รถแห่รุ่นแรกก็คือ Lich คู่กับไลอาผมก็เลยเอา skill ไปเต็มขั้นสุดท้ายเลย ทีเนี้ย Lich มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่า base stat เขาครับ Magic Attack ค่อนข้างน้อย น้อยกว่าฟาน่าแต่ก็จะได้ค่า Critical Rate กับ Critical Damage มาทดแทนนะครับ อย่าลืมนะครับ Critical Rate สำคัญมาก ๆ ทำให้ถึง 75 ก็จะโอเคมาก ๆ ในส่วนของเซตที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีเซตเพิ่ม Attack 7%แล้วก็ cri ก็จะเป็น cri แบบไม่ติดดาวเหมือนเดิมนะครับ พรสวรรค์เหมือนเดิมครับ ก็ควรจะมี Damage แล้วก็ Critical Damage ตรงนี้ก็ควรจะมีค่าแม่นยำแล้วก็ค่าเจาะนะครับ และตัวสุดท้ายก็จะเป็นน้องโนเอลเอาไว้ลงดันสีเขียวนะครับ น้องโนเอลเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น the แบกของใครหลาย ๆ คนถึงขั้นที่ว่าเอาไปโซโล่กันก็มีมาแล้ว แต่ว่าผมไม่แนะนำการโซโล่อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะไม่ผ่าน แล้วก็ถ้าไม่ผ่านเนี่ยรองเท้ามันคืนให้เพื่อนๆนะ แต่ว่าอาหารเนี่ยมันไม่คืน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้อาหารที่เป็นขั้นสีแดงอะครับ แล้วลงแล้วไม่ผ่านเนี่ยมันน่าเสียดายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะทำทีมให้น้องสักนิดนึง ให้มันผ่าน 100% นะครับ สำหรับโนเอลเนี่ยผมเล่นเป็นตัวหลักอยู่แล้ว skill ก็เลยอัพไปเยอะนะครับ ในส่วนของ Critical Rate ก็ประมาณ 75 Crit Dam ประมาณ 71 ส่วนเซตที่ใช้นะครับก็จะมีเซตอันนี้ก็จะใช้แบบครอบจักรวาลเลย เอาไปลง arena เอาไปลง dungeon <laughs> เอาไปลงทุกอย่าง ก็จะมีเพิ่ม Critical Rate แล้วก็เพิ่มความถึก 30% เพิ่ม Defense นะครับ แล้วก็เป็นเซตเพิ่ม Attack 7% เหมือนเดิม ในส่วนนี้นะครับโนเอลเนี่ยผมใช้เป็นการ์ด SR เพราะว่าผมเล่นทีมรถแห่เนาะ มันก็ควรที่จะต้อง ulti แรงๆ ซึ่งไป test มาแล้วมันแรงที่สุดนะครับ แล้วก็หาง่ายที่สุด ในส่วนนี้นะครับผมไปลองลงดันมาแล้วมันไม่จำเป็นต้องไปใส่การ์ดอื่นนะครับ ลงการ์ดนี้มันก็ผ่าน 100% แล้วก็เลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา test ดันแรกกันนะครับ ก็คือดันสีแดง ตัว damage ก็จะเป็นฟาน่า การ set skill ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ จะมีชาร์ลอตที่เปิดตรงนี้เป็น on นะครับ เพื่อตีธรรมดาไปใน wave แรกก่อน ที่เหลือก็เซตตามผมได้เลย เปิดมาริวก็จะแปะลดเกราะก่อนนะครับ ตามด้วยซอรี่บัฟท่า2 จากนั้นชาร์ลอตจะตีธรรมดา แล้วก็ฟาน่า ulti โอเคริวเพิ่ม damage ต่อ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราทำให้ริวมันเร็วกว่าเพื่อนเนี่ย damage จาก ulti ของซารี่จะช่วยเสริมนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ mark ที่บอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าศัตรูตายเนี่ย เราก็จะได้ turn พิเศษทันที แล้วมันเป็นการตีแบบชนะธาตุครับทำให้ฟาน่าของผมเนี่ยเก็บ SP ได้ทัน wave ที่ 3 ก็จะได้ ulti อีกรอบหนึ่งแบบนี้
許さない。
ต่อมาก็จะเป็นดันอุปกรณ์สีฟ้านะครับ ตัว damage ก็จะเป็นน้องลิช การ set skill ก็จะไม่ต่างอะไรกับทีมเมื่อกี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลอง test กันเลยลิชเนี่ยเขาจะมีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งก็คือ ulti เขาเป็นฮิตเดียวครับ การที่ ulti hit เดียวเนี่ยหมายความว่าถ้ามันติดบล็อก หมายความว่ามันติดบล็อกทั้งหมด มันไม่ได้กระจายฮิตเหมือนฟาน่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าของเราแรงมากพอครับ การติดบล็อกมันก็ไม่มีความหมายอะไรเหมือนอย่างเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืม test ให้ชัวร์ก่อนเอาไปใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตีแล้วก็ได้ Extra Turn เป็น debuff ของชาร์ลอต เป็นการตีแบบชนะท่านะครับ SP ก็เลยเก็บทัน ทั้งฟาน่าทั้งลิชเลย
私たちにふさわしい結末だ。
และด่านสุดท้ายก็จะเป็นด่านสีเขียวนะครับ damage ก็จะเป็นน้องโนเอล การ set skill เนี่ยจะแตกต่างจาก 2 ทีมแรกนิดนึงตรงที่ว่า wave ที่ 2 เนี่ยโนเอลมันตีธรรมดาแล้วมอนมันตายหมดเลยครับ มันเลยเก็บ SP ไป ulti wave ที่ 3 ไม่ทัน เพราะฉะนั้นใน wave ที่ 3 เนี่ยผมจะใช้ผสานของชาร์ลอตเพื่อ ใช้ damage AOE ของโนเอลนิดนึง ตามด้วยให้โนเอลตีธรรมดาเพื่อเป็นการจบด่านนะครับ เดี๋ยวลองไปลอง test กัน ตรงนี้ก็จะไม่ต่างอะไรกับ 2 ทีมแรกนะครับ ตรงนี้โนเอลมันจะตีกวาดแล้วตายหมดเลย <laughs> ทำให้เก็บ SP ไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้น wave 3เนี่ยก็ต้องใช้ผสานของชาร์ลอตมาช่วยเสริม damage นิดนึง ถึงจะจบได้ไวนะครับ
私はもう弱くない。
โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีมที่ผมเอามาแชร์ในวันนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็ขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าการบิวทีมอะครับมันไม่มีอะไรตายตัวเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีทีมที่อาจจะฟาร์มได้ไวกว่า รวดเร็วกว่า หรือว่าชัวร์กว่าเนี่ยก็ สามารถแบ่งปันกันได้นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ